สวัสดีค่ะ มารอบสอง <laughs> โอ้ยไปซื้อของมาไม่มีอะไรมากมายจากพี่น้องจ๋าเนี่ยซื้อมาหลายวัน ไม่ได้ออกจากถุงสักทีจ้ะอันนี้ถุงขยะเด้อจากพี่น้องจ๋าถุงขยะก็ยังเอามาอวดเลยค่ะ โอ้ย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 อืมนี่ไปได้รองเท้ามาใส่อยู่ในข้างในบ้านเนาะเนี่ยไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันไอ้ผิวผิวรองเท้าเนี่ยพื้นรองเท้าอ่ะมันเหมือนไอ้นี่เลยค่ะเหมือนเหมือนเสื่อน้ำมันบ้านเราเลยอ่ะอ่าใส่หน้าร้อนเขามันจะเย็นเย็นเท้าจ้ะซื้อมาซื้อเหมือนกันสีเดียวกันเลยจ้ะมาสองคู่คู่หนึ่งรวมภาษีด้วยก็ประมาณเจ็ดร้อยเยนค่ะเจ็ดร้อยเยนก็ประมาณอ่าเท่าไหร่อ่ะก็ประมาณอ่าสองร้อยบาทบ้านเราไหมเนาะเนี่ยพื้นเขาจะดีค่ะเย็นอ่าตรงนี้เขาก็จะเปิดนะคะอ่าหน้าร้อนหน้าร้อนแล้วก็หน้าหนาวนี่ก็จะใส่ไม่เหมือนกันนะหน้าหนาวเขาจะเอาพื้นข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นผ้าแล้วก็ตรงนี้ตรงหัวเนี่ยเขาจะปิดนะคะเพราะว่าอากาศมันหนาวใช่ไหมหน้าหนาวแต่หน้าร้อนก็จะเปิดหมดเลยค่ะ <coughs> เวลาอากาศมันร้อนเยอะๆก็อยากจะเมื่อก่อนอะไรนะได้ยินได้ยินโฆษณาน่ะร้อนร้อนจริงๆอยากจะแก้ผ้าให้มันรุนแล้วรุนรอดอะไรนะลืมละ <laughs> แล้วก็อันนี้คู่นี้ก็ประมาณอ่าไม่ไม่ไม่ถึงอ่าไม่ถึงเจ็ดร้อยค่ะคู่นี้จะถูกกว่านะคะคู่นี้มันก็จะมองแบบมันจะสไตล์แบบมันจะเป็นอ่าอ่า Asian หน่อยไหมคะเอเชียหน่อยเนาะ Asian เนาะเออพูดผิดพูดถูกก็อย่าว่ากันนะคะอาเซียนไหมเออพูดตัวอันไหนมันมีอยู่สามคำมันก็ต้องมีถูกสักคำหนึ่งเนาะ <coughs> เนี่ยมาดูกันพี่น้องขาว่าอ่าประเทศญี่ปุ่นใช้ถุงขยะสีอะไรคะ <laughs> ต่อละจังหวัดใช้เหมือนกันหรือเปล่ายายดาวก็ไม่ทราบนะคะแต่ที่ของลูกอยู่อ่าโตเกียวนี่จะสีรู้สึกว่าสีจะไม่เหมือนค่ะแต่จังหวัดที่ยายดาวอยู่นี่จังหวัดอาโอโมริจังหวัดอาโอโมรินะคะจะใช้ถุงขยะสีเขียวค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือถุงขยะนะคะ อันนี้คือถุงขยะอ่า อ่าที่แบบอาหารอาหารหรือเศษอาหารอะไรเป็นเป็นเป็น อ่าไม่ใช่พวกขวดพลาสติกไม่ใช่ขวดอ่าแก้วอะไรนะคะ อันนี้เหมือนทิ้งแบบเหมือนพวกอาหารพวกในครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทิ้งได้นะคะ อันนี้ใช้ถุงอันนี้ค่ะ ก็ซื้อมาสองแพ็คค่ะ สองแพ็คกันเลยนะคะ บ้านยายดาวขยะเยอะค่ะ <laughs> นี่สองแพ็ค แล้วก็ อยากนำเสนอก็มีตัวนี้ค่ะ แทนแทนแทน เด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  เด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  โอ้ยหมอสต๊อกล่ะ ซึ้งพี่น้องจ๋า ใครโนดีซึ้งให้ข้าเจ้าซึ้งสานสวงเอ้ยอ้าวไม่ใช่มันคนละซึ้งกันเนาะจ้ะ <laughs> อันนี้มันซึ้งใช่ไหมซึ้ง แหมไปฟิตเนสมาสองสามวันพี่น้องเอ้ยประสาทกลับจ้ะ ใบใบไม่โตนะคะใบเล็กๆค่ะเอากระทัดรัดเอาแบบพอใช้นะคะ อ่าสมมุติว่าถ้าเราจะเอามานึ่งปลานะ ส่วนมากยายดาวจะถ้าปลาเอามานึ่งเนาะมันจะเป็นปลาปลาตัวใหญ่ใช่ไหมคะตัวยาวมันคงเข้าไม่ได้ค่ะเราก็มาตัดครึ่งเอาแล้วเราก็นึ่งเอาก็ได้เนาะ นึ่งผักนึ่งโน่นนึ่งนี่เนาะค่ะเนาะ แต่ข้าวเหนียวคงไม่นึ่งค่ะข้าวเหนียวยายดาวใส่หม้อหุงข้าวหุงเอาเลยค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวหม้อรองนะคะ ใบนี้ไม่แพงค่ะใบนี้ไม่แพงนะคะเพราะว่าเขาเป็นใบเล็กค่ะ ใบนี้ตกอยู่ที่ประมาณ สามพัน นะคะ สามพัน เยนค่ะ สามพัน เยน สามพัน เยนก็รู้สึกว่าจะตกประมาณเท่าไหร่อ่ะ สามพัน เยนก็จะตกอยู่ประมาณ สองพัน อ่า สามพัน เยนเนาะตกอยู่ตังไทยเท่าไหร่อ่ะ สาม หนึ่งพัน อ่ะเอาแค่นี้เนาะขี้เกียจตีให้เนาะจันเนาะทุกคนก็ลองไปเปิดดูเอานะคะเดี๋ยวเผื่อเราพูดผิดเนาะเดี๋ยวมันจะไม่ดีเนาะค่ะเนาะ ก็อันนี้ก็ประมาณอ่าสามอ่าสามพันเยนนะคะ สามพันเยนปกติถ้าราคาเต็มเมื่อเมื่อก่อนมันก็อ่า อ่าไม่เป็นไรแม่บอกดีกว่า ก็ทั้งหมดอันนี้ก็คุณพี่ซื้อนะคะยายดาวไม่มีใบเสร็จใบเสร็จอยู่กับคุณพี่ค่ะ อันนี้อ่าก็ประมาณสามอันนี้มันก็ สาม สามพัน สามสี่อันนี้ประมาณห้าพันค่ะซื้อมา ทั้งหมดเนี้ยค่ะประมาณห้าพัน กะราคาเอานะคะ ยายดาวอยากได้นานแล้วหม้ออันเนี้ย คุณของคุณย่ามีแกเอาไว้นึ่งข้าวเหนียวเนาะใบของแกจะโตค่ะโตกว่าของยายดาวเยอะค่ะ แต่ยายดาวอ่าไปเห็นใบนี้เออมันเล็กก็ไม่เป็นไรนี่เนาะ จริงๆมันมีอยู่ใบหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่ามัน น้ำมันมันไม่ได้เป็นสองชั้นสูงขนาดเนี้ยมันมันเตี้ยกว่านี้ค่ะเวลาเรานึ่งอะไรแบบเหมือนน้ำมันพุ่งขึ้นมาชนอาหารที่เรานึ่งเนาะ อย่างนี้คือแบบมันสูงดีค่ะคือน้ำมันมันมันไม่วิ่งมันไม่มันไม่วิ่งมาชนอาหารที่เรานึ่ง จะนึ่งกุ้งหอยปูปลาอะไรนี่ก็โอ้โหได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเนี่ย เพราะว่าการนึ่งเอามานึ่งเนี่ยรสชาติมันไม่เสียนะไม่มันไม่เสียมันเอาไปลวกเนาะเอาไปลวกนี่รสชาติเขามันจะออกตามน้ำเนาะพี่น้องเนาะเออพูดไปพูดมากับโต๊ะโคลาตีนี่ หม้อข้างล่างนี่เราก็เอาไว้ใช้นู่นใช้นี่ได้จ้ะเนาะเราแบ่งกันใช้ได้เนี่ยเนี่ย เราจะเอาไปทำกับข้าวเราจะเอาไปลวกเส้นขนมจุ้มขนมจีนอะไรเนี่ยเราก็ปิดอันนี้ได้เนาะ นี่ ชีวิตแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะก็ไม่มีอะไรเลิศเลอ perfect ค่ะ <laughs> ใช้ชีวิตทุกวินาทีให้มีคุณค่าให้มีความสุขนะคะโอ้ยพูดกลับไปกลับกันมาแม่คุณ <laughs> พี่น้องจ๋า ก็ หากยายดาวผิดเพี้ยนไปประการใดก็อ่าสงสัยจะไปอ่า ออกกำลังกายท่าผิดค่ะ นะคะ เอาออกกำลังกายผิดท่ามันถึงเป็นแบบนี้จ้ายายดาวก็ไปก่อนแล้วค่ะคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมที่ไม่ลืมกันนะคะสวัสดีแล้วก็ bye bye love you.